ปลั๊กไฟสองช่อง สวิตช์หนึ่งช่อง เราจะมีวิธีในการต่ออย่างไรไปชมกันเลยครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะฮะเราจะพามาเรียนรู้วิธีการต่อชุดปลั๊กไฟสองช่อง แล้วก็สวิตช์หนึ่งช่องแบบนี้เนาะ เป็นเรื่องหมดเลย ก่อนอื่นนะครับ สายไฟที่ผมเลือกใช้เนาะ เป็นสายไฟขนาดหนึ่งคูณสองจุดห้านะครับ ซึ่งถ้าเป็นปลั๊กไฟเนี่ยไม่ควรต่ำกว่านี้เนาะ หลังจากที่เราทำการประกอบเสร็จแล้วนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ สองตัวนี้เนี่ยจะเป็นปลั๊กไฟเนาะ ตัวขวามือสุดเนี่ยจะเป็นสวิตช์นะครับ วิธีในการต่อนะครับ ก็ให้เราทำการตัดสายความยาวนะครับ นะประมาณ สามถึงห้า เซนนะครับ โดยประมาณเนาะ ให้เราทำการลองเทียบดูแล้วก็ดัดเป็นรูปตัว ยู แบบนี้นะครับ วิธีในการต่อนะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยให้เราทำการกระจายไฟนะครับ จากปลั๊กไฟตัวที่หนึ่ง มาหาปลั๊กไฟตัวที่สอง แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับ ก็ทำการกระจายไฟมาจากปลั๊กไฟตัวที่สองนะครับ มาหาสวิตช์ไฟแบบนี้ฮะ ซึ่งผมจะใช้เป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ตัวด้านบนเนี่ยก็จะเป็นช่องลายเนาะ ก็จะเป็นช่องลายทั้งหมดเลยนะครับ หลังจากที่เรากระจายไฟชุดลายเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือชุดนิวตรอนนะครับ ก็จะเป็นสายสีแดงนะครับ ผมใช้เป็นสายสีแดงแบบนี้เนาะ เรากระจายจากปลั๊กไฟตัวที่หนึ่งนะครับ มาหาปลั๊กไฟตัวที่สองแบบนี้นะฮะ ตอนนี้แล้วก็กระจายไฟนะครับ แล้วก็ใส่นิวตรอนเสร็จแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เราก็จะมาทำการต่อชุดของหลอดไฟนะครับ สองเส้นนี้เนี่ยจะเป็นสองเส้นที่วิ่งไปหาหลอดไฟนะครับ ก็จะมีสายสีน้ำตาลกับสายสีแดงนะครับ สายสีน้ำตาลนะครับ ก็ให้เราทำการต่อเข้าด้านล่างนะครับ หรือว่า อ่าช่องนิวตรอนของสวิตช์นะครับ ซึ่งจะอยู่ตรงกันแบบนี้นะครับ สายสีแดงนะครับ ให้เราทำการต่อเข้าไปที่ปลั๊กไฟตัวที่สองนะครับ ในช่องของนิวตรอนนะครับ ก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้เลยนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็จะเหลือสายไฟอีกสองเส้นนะครับ เส้นนี้เนี่ยจะเป็นเส้นนิวตรอนเนาะที่มาจากเส้นเมนของเรานะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นสายสีน้ำตาลนะครับ ก็จะเป็นเส้นที่มันมีไฟก็คือสายไลน์นั่นเองนะครับ ก็จะนำเข้าปลั๊กไฟตัวที่หนึ่งแบบนี้เลยนะครับ หลังจากที่เราประกอบเสร็จแล้วนะครับ หน้าตาของปลั๊กไฟสองช่องนะครับ แล้วก็สวิตช์หนึ่งช่องเนี่ย ก็จะออกมาแบบนี้เลยนะครับ ใครที่ชมแล้วนะครับ ยังมีข้อสงสัยตรงไหน ยังไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ย ก็สามารถเม้นสอบถามกันได้นะครับ หรือว่าจะทักข้อความมาทางแฟนเพจโดยตรงก็ได้เช่นกันนะครับ ยินดีให้คำปรึกษากับทุกๆท่านนะครับ ใครที่ชมแล้วนะครับ เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะครับ แล้วเราเจอกันในคลิปหน้าครับผม